มาครับผมพี่ชาย
เฮ้ยดูดิเรามากับ Forza 350 ปี 2021 โอ้โหฟังเสียงท่อหน่อย
เอาเรื่องอ่ะเอาเรื่องอ่ะ
โอ้โหโคตรลั่นโคตรจัดอ่ะ
ขออีกรอบขออีกทีขออีกทีเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ โอ้โหเสียงแบบท่อไดโวไทเทเนียมแท้ตัวนี้เบิกใหม่หมื่นกว่าลองดู
ของดีแบบนี้วัยรุ่นชอบ
ลองดูลองดูลองดูโอ้โหอันนี้เจ้าของแบรนด์มาติดตั้งให้เองเลยนะเนี่ยโคตร
ติดเองกับมือ
ใช่โคตรสวย
มาพี่คันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมรายละเอียด
เป็นตัวนี้เป็น Forza 350 ปี 2021 นะครับผมตัวนี้ได้ของแต่งมาพอสมควรชิวหน้านี้แต่งใหม่ก็คือเบิกใหม่ให้เลยที่จับชิวที่ยึดชิว
ใช้ได้ปกติไหมพี่ชิวไฟฟ้า
ใช้ได้ปกติสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นี่เป็นไงแจ๋วล่ะ
เฮ้ย แจ๋วแจ๋ว
โคตรสวยอ่ะบอกเลยมานี่มานี่มานี่มาดูเบาะหน่อย
เบาะเป็นไงบ้างพี่
เบาะเบิกใหม่เบาะปาดแบบโอ้โหทรงซิ่งอ่ะ
ทรงซิ่งสาวกรี๊ดอ่ะ
ใครชอบแบบใสใช่แบบไหลปื๊ดไหลปื๊ดแบบขับไปเบรกไปอ่ะ
สาวกรี๊ด
มีตัวยึดนะที่ปิดกันตกใช่เราเบิกใหม่ให้เลยของใหม่เลยนะตัวนี้
ตัวปิดกันตก F350 ซ้ายขวานะพี่ตัวนี้
ซ้ายขวาเลยครับผม
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ซ้ายขวาซ้ายขวาสีอย่างสวยอ่ะออกด้านๆซะหน่อยอ่ะสีน้ำเงิน
ออกเป็นน้ำเงินด้านๆนะพี่
ใช่ วัยรุ่นนี่ชอบแน่นอนมาดูเลขไมล์หน่อยเลข
ไหน ไม้ 17,000
ไมล์ 17,000 เอง
รถปีอะไรพี่
รถปี 21 ไมล์ 17,000 โอ้โหคันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อยมากนะราคานี้
ปี 21 เขาไม่ได้ขับเลยวะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะบอกว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนี้ราคาเงินสดอยู่ที่ 159,000 นะออกรถเพียง 5,900 บาทจบเลย
ขออีกรอบ
5,900 บาทขอแค่เครดิตดีไม่เคยออกรถมาก่อนก็สามารถออกได้ไม่เคยผ่อนอะไรก็สามารถออกได้ครับผมตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,200 บาทเงินเดือน 13,000 14,000 ออกได้หมดเลย
เฮ้ย
ใช่
ยามรปภมาเลย
ดามรปภมาเลยออกได้หมดขอแค่มีงานมีสลิปเงินเดือนมีใบรับรองเงินเดือนสามารถออกได้เลยหรือว่าถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ที่ผมนะครับเซลจอนขอนแก่นซูเปอร์ไบค์นะฮะเบอร์โทร
ออกได้หมด
0963235358 หรือสามารถเข้ามาชมรถได้ที่ร้านขอนแก่นซูเปอร์ไบค์นะฮะวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ